สวัสดีครับ เรากำลังอยู่ใน Behind the Scene นะครับ ผมกับแป๊บมาทำหน้าที่ตัวแทนบุฟเฟ่เป็นพิธีกรของ Apex Legends Mobile Battle Royale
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 Battle
ชื่อรายการ Apex Legends Mobile Battle Royale
แต่เกมมันเป็นเกมแข่งแบบ Battle Royale
ใช่ เป็นเกม Apex Legends Mobile ก็คือทีมงานบุฟเฟ่เนี่ยเขาจ้าง production เราเนี่ยให้รวมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ไอดอลทั่วฟ้าน่านน้ำเมืองไทย
ทุกสายเลยสตรีมเมอร์
คือไม่ต้องพูดเอามารวมตัวกันเพื่อแข่งขันโดยมีทีมบุฟเฟ่เนี่ยเป็นเบื้องหลังผมกับแป๊บก็รับหน้าที่พิธีกร วันนี้จะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ยิงลูกกัญชา
วันนี้มาถ่ายอะไรครับ
วันนี้มาถ่ายเกม Apex Legends Mobile ครับผมก็เจอยูทูบเบอร์หลายคนเลยครับ ผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับที่ต้องมาสู้กับเพื่อนๆครับผม อยู่ในทีมเก่งปุยมุ้ยชนะแน่นอนครับ ทีมเราแบบฟิตซ้อมร่างกายมาอย่างดี
นี่กำลังพักเอาแรงอยู่
พักเอาแรงครับ
ผมพักเอาแรงนะชนะแน่นอนวันนี้
ไม่ได้มาเตรียมตัวมาแพ้ครับ
ไม่ได้เตรียมตัว
มาโม้
อย่างเดียวไม่ได้มาโม้
มานอนด้วยกันไหมครับ
วันนี้เป็นตัวอะไรครับเป็นตัวอะไร
ผมเป็นฟิล
ผมเป็นเลวันต้า
แล้ว
เลวันแนน
พี่บอก
เป็นจิวต้าครับจิวต้า
อ๋อแล้ววันนี้คิดว่าชนะไหมวันนี้
จริงๆเราไม่ต้องคิดเลยนะ เรารู้
แพ้อยู่แล้วแพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
เมื่อกี้ถามพี่บี้เขาบอกว่าสบายวันนี้ชนะแน่นอน
จริง ๆ ก็เขาคิดถูกนะ ผมคิดว่าเขาคิดถูก
เรามากินข้าวฟรีวันนี้
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ตื่นยังพี่ตื่นยังกองเช้า
สบาย
สบายนอนดึกวันนี้เมื่อคืน
จริงๆไม่ได้นอนเราคือแบบว่าเตรียมพร้อมเราคุยไปประชุมแผนกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
ประชุมกับใครวะ
พูดคนเดียว
อ๋อ
ใช่
เขาที่บอกคนเดียวแล้วก็คุยคนเดียว
ใช่
น่าสนใจมาก
สวัสดีค่ะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายเบื้องหลังครับถ่ายเบื้องหลัง
เบื้องหลังของใครนะ
ของ
ทำยี่อะไรเนี่ย
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ก็มาสัมภาษณ์แก๊งพี่ๆเขาครับ
ได้เลยจ้า
ว่าวันนี้มาทำอะไร
กินข้าวจ้ากินข้าวกัน
กินข้าวกันจ้า
พี่กินข้าวกันพี่กินข้าวกัน
ข้าวยัง
กินกันไหมแล้วคนถ่ายกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
น่ารัก
มีแฟนยัง
มีแฟนยัง
มีแล้ว
อุ้ย
ชอบคนแบบไหนอะเราสเปกอะ
โมฮอคไหม
ชอบคนทำผมสี
ผมหยิกไหม
ดิบเถื่อนครับดิบเถื่อน
รอยสักมีแต่รอยมีดดูเปล่านี่ดูรอยฟันดูรอยฟันงูสวัสด์
วันนี้คิดว่าจะฆ่าไปได้กี่คนครับ
ก็น่าจะทั้งหมดนะ
เอางี้ดีกว่าตั้งแต่แข่งเกมอะไรมาเขาไม่เคยแพ้เลย
กล้าการันตี
ใช่
ทรู
การันเตอร์
ใช่ด้วยสีผมของน้องมะม่วง
และโมฮอคของพี่สาวฉัน
เพราะเรามีไม้ตายอย่างหนึ่งที่ทุกคน
ยังไม่รู้
ใช่
เรารู้ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันยังไง
บอกเลยว่า
ไม่รู้
วันนี้ต้องแข่งกับทีม
พี่หวีไม่มา
สะบัดแป้ง
ไม่มาเอรี่แบ็คโคบ้าไม่มา
นี่ไล่มาทำไม
เล่าให้ฟังเฉย
ไล่มาเอา airtime ไปเลย
แล้วสรุปใครมาบ้างครับ
พีบี
พีบี
เดอะสตาร์
นี่สุกิจนะจ๊ะ
ทีมแบบเก่งปุยมุยนะแม่เนาะแล้วก็
เอเอเอ
เอ 2 N
แล้วก็นี่ทีมคอเย็น
อ๋อเหรอ3 4ทีมเลยเหรอ
โอ้ยเยอะมาก
โดนลุมมันจะเอาอยู่ไหม
เขาจะเอาอยู่นะ
ก็
เพราะเราเอาอยู่แล้ว
ไม่ได้หวั่นนะแถวละ5ห้ามแตกแถวถ้าจะแตกแถวจะนับหนึ่งใหม่
จริงขอแตกในเท่านั้นหมายถึงว่า
หัว
เจอกันในเกมค่ะ
เจอกันในเกมค่ะ
ครับผม
ไม่เจอครับ
ไม่เจอ
ไปไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะพี่นะผมบุฟเฟ่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้
ครับ อันนี้
Attack All Round
ไม่ใช่ของผมอันนี้บุฟเฟ่
เพราะผม Attack All Round
ใช่ผม
ใช่ครับพี่ Attack All Round เป็นนักแข่งนะพี่เต็มตัวไหมอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับก็คือแข่งเกมอะไรมาก่อนครับพี่อันนี้
คือผมแข่งเคาน์เตอร์
อุ้ยเคาน์เตอร์ที่ยิง
เคาน์เตอร์ลิชัด
โอ้ยนับเงินวันนี้สายแคชเชียร์ไปนะเนี่ย
โอ้ยมันงานเช้าอะนะอย่างว่ามันยังไม่ run ไง
แล้วสะดุ้งด้วยงานชาร์จด้วยงานชาร์จ
เปิดแมสซะหน่อยให้คุณผู้ชม
ได้ครับได้
ครับผม
อุ้ยปิดดีกว่า
ปิดดีกว่า
ปิดดีกว่า
คือปกติเนี่ยคือทีมนี้นี่เขาแบบว่าหัวแตกมานักต่อนักนะ
อุ้ยโอ้เจอหัวที่ headshot อ๋อคว่ำตีกับเขา
เช้าใส่ไปใส่ไป
มาอย่างเดียวตับ
ต้องมีตับไหนแล้วกันที่มันโดนไม่แต่ผมชอบพี่เติ้ลครับดูรายการไอ้นัดยิ้มที่พี่เล่นอ่ะไอ้ที่เป็นรายการที่พี่แบบชอบไปอยู่กับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ชอบนะมันดูเหมือนเป็นจริงพี่อันนี้คือแสดง
คือเขาไม่ได้ค่อยชอบเขาบีบให้ไปใช่ไหม
เขาบังคับ
เอาเหรออันนี้พี่ไม่ได้
หน้าเขาฝืนหน้าเขาฝืนอยู่
แสดงคือไอ้หน้ากล้องอ่ะคือแสดงแต่ดิวข้างหลังนี่จริงแต่ดิวข้างหลังนี่จริง
แต่ยังอยู่นี่แต่ยังอยู่นู่นวันนี้ทีมมากี่คน
ครับพี่วันนี้มีผมครับมีโซเฟิร์สครับแล้วก็
อุ้ยโซเฟิร์ส
หัวเห็ด
ปกติเล่นยิงอะไรจริง
มีครับพี่มีบ้างผมเล่นบีบีกันเล่นกันอยู่ใช่ครับก็หวังว่าแบบ
เต็งนะ
ไม่จริงๆดิ
จิบหายแล้วไม่ได้เตรียมจิบหายแล้วฝึกตั้งแต่เด็กโอ้โหบีบีกันยิงตั้งแต่เด็ก
ไม่ครับเพนบอล
เอางี้ดีกว่าพี่ไว้ถ้ามีโอกาสแบบอยากเจอพวกพี่แบบว่าเห็นบอลอะไรยิงดวลกันเลยผมอยาก
เดี๋ยว
แตกอ่ะอยากเลือดออก
ท้าไม่ดูพวกเราเลย
ยิงผมไม่โดนแล้วกันนะ
เอ้ย
เพราะแอบอยู่ในกล่อง
เยอะไวไม่แต่เดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวเอาของฝากให้ก่อนเรามีของฝากพี่ด้วย
น้ำมะตูม
เอ๊ะแต่มันคิดตั้นมันสิบแปลกๆนะ
น้ำมะตูมขอบคุณครับผม
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยหลอกปะวะ
ไม่หลอกพี่ไม่หลอก ไงนะ
400โดนไปแล้วขวดหนึ่ง ต้องเสียตังค์
ราคา
400
เสียตังค์พี่
กูโดนอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเหมือนแถวอนุสาวรีย์ที่แบบแจกของ
คือต้องซื้อเลยไง
ตอนนี้พี่ครับขอแต่ตัวครับขอสวัสดีครับ
เด็กพวกนี้ดี มาถ่ายงานต้ม น้ำท่อมมาฝาก
ไอ้ครับมีมายา
กูเพิ่งเคยเจอ
ไม่เพราะว่าเขาอ่ะรู้ว่าเขาต้องร้อนไง
เดี๋ยวกูไปถ่ายไหนกูพกน้ำท่อมไปบ้าง กูจะจำพวกมันตลอดไปเลยนะ และทีมต่อมาครับทีมนี้ได้ยินต้องขนลุกเลย
อุ้ย
เขาบุตรี
ทีมงานเตรียมรถห้องน้ำให้ด้วยครับผม
ทีมนี้คือเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังครับ
ถ้าดูคอเย็นทุกวันจนคอเย็นเจี๊ยบจะเป็นอันตรายไหมครับพบกับทีมสุดยอดกับทีมคอเย็น มึงถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่ มึงนั่งอย่างนี้นานอย่างเงี้ยซ้อมอยู่นะ หันมานี้ หันเข้าไป นะครับวันนี้ก็มาซ้อมบทกันนะครับ
คุณมีพิธีกรไอดอลไหมไอดอล
เอเฟก
ไอดอลคุณคือ
ไม่มี
ต้องมี
วิทยวัฒน์อะไรอ่ะ
วิทยวัฒน์สุนทรปีกวิเวกครับแล้วคุณอ่ะ
ผม บัลละเยียบัลละเยียเกิดมาคุย คุณเชียร์ทีมอะไรผมเชียร์ทีมใส่นัวนะ
ช่วยวิเคราะห์เกมให้ผมหน่อยจากรูปทรงตอนเนี้ยทีมที่เจอกันอยู่เป็นไง
ถ้าผมพูดถึงเรื่องความแม่นยำ
แม่นยำ
ผมให้ AAA
อันนี้เขาสายเกม FPS แล้วเขายิงแม่น
ไม่ผมให้ทีมเก่งไปมุ้ยเนี่ยเกรด AAA เลย
อุ้ยโห 3A นี่ไม่ธรรมดา
ส่วนเรื่องของการวิเคราะห์แบบกลยุทธ์เนี่ยคอเย็น
คอเย็นคอเย็นมีใครบ้างครับ อย่าจี้จำตัวไม่ได้
จริงๆอะทุกคนที่มาเนี่ยกูติดตามผลงานเขาอยู่แล้วแล้วกูดูอยู่ตลอดเอารูปดู เพราะว่ากูอยากรู้ว่าตัวจริงเลยวะตัวจริงแล้วเขาถ่ายรูปขึ้นไหม
เขาอ่านขันว่าอะไรบิ๊กบองหรือว่า บิ๊กบัง บิ๊กแกลเคซี
เที่ยวมาไม้สัตว์อ่านก็ไม่ออก อ่านไม่ออก
เคซี
ไหลอะไรได้หมดเลยครับ
ใส่ไปเลยอะ
ใช่
ธรรมชาติธรรมชาติ
หยิบสคริปต์ขึ้นมาดูได้ไหม edit ได้ไหม
ได้ ธรรมชาติดีว่ะ
ธรรมชาตินะธรรมชาติจัดและสุดยอดทีมแชมป์ Apex Legends Mobile Battle Royale นั่นก็คือทีมที่ชนะก็คือเติ้ลพูด
ถ้าคุณทายไหมว่า AA ชนะแน่นอนไม่แน่ไม่แน่ไม่ AA ก็ใส่หนวด
เอาไงเราเปิดโต๊ะแม่ นี่เอาดิ
เพราะน้ำไฟเมื่อเช้าแทง
ข้างหลัง
น้ำไฟแทงเก่งไปมือไม่หมื่น O W F I อ่านว่าอะไร O W F I C E อ่านว่าอะไร
ไอซ์
O W F I C E อ่านว่า
ออฟฟิศ
ออฟไออีกขวา
จะมาลอกกูไอ้สัตว์มึงกูโดนอะ TWA อ่านว่าอะไรทวา TWU ทวู TWO ทโวทูสัตว์ ชื่อเสียงของพวกเขานั้นรุนแรงมากรุนแรงจริงๆไปตั้งกระทู้ถามในพันทิปเลยนะครับคุณเติ้ล
ว่า
ถ้าดูแก๊งคอเย็นทุกวันจนคอเย็นเจี๊ยบ
ไหนเปิดให้ผมดูดิ กระทู้ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้
อ้าว ซุยนี่
แต่มันจริงมันแน่เขาเขียนเป็นสคริปต์
สรุปจริงหรือสคริปต์
สคริปต์
ไม่จริงนะนี่
จริง
อ่ะไหนเปิดกระทู้มา
สคริปต์จริง
นี่ใกล้เริ่มแล้วบท
ใกล้แล้วใกล้จะเปิดเรื่องแล้วก็แนะนำทีมผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 5 ทีม หลายคนสนุกแน่นอน เดี๋ยวเกมจะเข้าไทยแล้วไปโหลดใครสายเล่นแบบ Battle Royale ต้องโหลดเลยนะ Apex Legends Mobile
เล่นตัวอะไรปกติเล่นตัวอะไร
ผมเล่นยิบรอต้านี่งงไอ้สัตว์งงงงวาดมาเมื่อคืน
อ่ะกูเล่นเลยบัตรเอา
มันยังซื้อเซิร์ฟนอกอยู่
กูเล่นมาเซิร์ฟนอก
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
เชี่ยไม่ได้เข้ามาใกล้ตัวแล้วมีปืนเข้าแบบนี้หรอ
โอ้ยเหี้ยเขาใช้มีด โอ้โห กูจะไม่มาชนะใช่ไหม งง ไอ้เหี้ยคิดว่าโลก ดี ดี ไอ้สัตว์ ดู ห้องวังบุรพาเทพ เฮ้ยหมายความว่าไงวะ ฟังกูพูดก่อนเพื่อนคืออย่างนี้ เฮ้ยไม่ฟังกันหน่อยเลย เฮ้ย ครับ เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวหมดแรงหมดแล้วเมื่อกี้มันทึบขึ้นมานิดเดียวหมดแล้ว
พี่
ว่า
ดูใครดูใคร
ศัตรูมันผมยาวๆไงมันอยู่ในพุ่มอ่ะ
นั่งอย่างนี้
พี่ครับ
ครับ
เล็งใครอะพี่
ศัตรู กุ้ง จะมาเล่นมุกถามได้พี่อ่ะ พี่ ทำอะไรพี่
เล่นกระตู้เลย
หน้าตาเป็นไง
ยาวอ่ะ
อย่างนี้ปะ
ไม่ใช่ พี่ทำอะไรอ่ะ
ซุ่มยิง
ยิงใคร
ยิงศัตรู
ผมนี่ไง ไม่ชนะเลยเนี่ย
ไอเกมนะ
ปุ้ม
ไอ้เหี้ยไม่รู้
อย่าคุยถ้าพูดประโยคแรกพี่จำปุ้มเอากูแน่
พี่เติ้ลร้อนไหม
ร้อนสิหน้ากูดำเลยป่ะเนี่ยข้างเดียวอะ
สลับไหมล่ะเดี๋ยวอีกสัมภาษณ์เรา
ไม่มันสลับไม่ได้
แม่งทนร้อนแค่นี้ทนไม่ได้ไอ้ห่าโอ้ยเหี้ยร้อนว่ะ โอ้ยเหี้ยร้อน โอ้ย
เป็นไงบ้างครับสำหรับช่วงบ่าย
ไอ้เหี้ยจริงๆอะมันสนุกนะแต่แม่งร้อนแบบสัตว์หมาเลย
เฮ้ยแต่แม่งร้อนจริงร้อนเมื่อกี้กูยืนเลยเพราะกูอยู่ในร่มกูเลยไม่รู้ไม่ได้รีบไง
แล้วก็พูดแบบ
พูดเยอะพูดสร้อยพูดยิบยับ
จะเอาแบบคำพูดตัวเองอย่างเดียวอะจนคนอื่นจะอะไรก็ไม่ขอใหม่จะเอาของตัวเองเผด็จการไอ้เหี้ย
ลุงเหรอ
มึงอะ
มึงไง
ดูดิ
ดูกูเหรอ
ดูต้นไม้ดิ
สวยนะ
ใบเขียวนะอันนี้เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงมึงดิ
เกาเหลาอะเกาเหลาอะไม่รู้นะหมิ่นต้นนี้แล้วนะต้นนี้เขามี
จะตบมึงด้วยเนี่ยนี่ดิมันนี่ก่อนนี่ก่อนมันห่างนานเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งจึงจึงหนึ่ง
นี่ครับ
หนึ่ง
ทำอะไรฮะเนี่ย
ผมขี้อยู่ครับ
ไงต้องไม่ถอดเอี้ยมมึงขี้ได้ไง
ขี้ใส่เอี้ยม
อ๋อโอเคมันจะได้ลองอยู่ข้างในไม่เลอะ
กูก็โง่เนอะจะขี้ใส่เอี้ยมกูก็ไม่ต้องยอง
ทำไมอ่ะ
กูก็ขี้ไปเลย
มันก็ออกขางเกง
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
พี่ไม่ดูแลกูเลยอ่ะพี่ยีนอ่ะตอนแข่งกูเห็นบอกอยู่เฉยๆเชียร์พอพี่อ่ะจอห์นวิกเก่ากูเห็นไอ้เตนิ่งไอ้เตนิ่งไอ้เตนิ่งพี่เหมือนกันแอกเยอะโอ้ยิงพี่ยิงไม่โดนหรอกพี่หลบนี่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 ไอ้สัตว์ตายคนแรกโอ้ลูกพี่กูไอ้สัตว์
เป็นไงบ้างพี่
ร้อนครับพยายามจะเกี่ยงกันแพ้
เพื่อ
ท้ายผมเป็นคนที่เกี่ยงแพ้แพ้อีกที
เพื่อจะไม่ได้ไม่เล่นไม่ต้องเล่นต่อ
ใช่ทุกคนต่างยอมแพ้แต่ผมยอมแพ้แพ้ ก็เลยชนะ
โอเค
สำหรับหน้าที่พิธีกรก็จบลงไปแล้วก็เหลือแค่เก็บของสำหรับทุกๆคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปนี้ไปด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ